สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอที่โดนแท็กมานะคะจากพี่แอมก็ขอโทษพี่แอมด้วยที่สาลี่แบบว่าใช้เวลานานมากกว่าจะทำวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอ Top ไฟว์ Lipstick นะคะลิปสติกห้าแท่งที่แบบว่าเป็น top top ของเราเลยนะก็จริงๆแล้วถ้าดูวิดีโอของสาลี่มาสักพักหนึ่งน่าจะรู้คำตอบบางข้อและแหละว่าเป็นอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าห้าอันนี้เพื่อนๆจะเดาถูกบ้างหรือเปล่านะคะอันที่หนึ่งเนี่ยเพิ่งพูดไปเมื่อไม่นานมานี่เองเพิ่งแบบจะเห่อไปสักพักนี้นะคะว่าเป็นลิปสติกที่แบบแท่งโปรดที่สุดนะคะก็คือแท่งนี้นั่นเอง นะ แมค Cosmo ตัวนี้เองค่ะ มันเป็นสีที่แบบว่าเป็นสีชมพูคลาสสิกที่ทาได้เรื่อยๆนะคะสาลี่เคยเอามาทำ tutorial ให้ดูแล้วด้วยนะทาแบบว่ากับ Smoky Eye ก็ได้เพราะว่ามันเป็นชมพูที่ค่อนข้างแบบว่าใช้ได้อะคือไม่แจ่นจนเกินไปกับ Smoky Eye ก็สวยหรือว่าจะทาแบบว่ากับตาธรรมชาติธรรมชาติมันก็ดูไม่จืดจนเกินไปเพราะมันก็มีสีชมพูที่ค่อนข้างแบบว่าเออให้สีที่เด่นชัดกับปากของเราอะนะคะชอบมากๆจริงๆมีหลายๆคนถามสาลี่ว่าเออผิวอย่างเงี้ยไม่เหมาะกับสีส้มๆมากกว่าหรอสาลี่ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยสีผิวอะมันมี undertone ที่แตกต่างกันไปนะสาลี่มีความรู้สึกว่าส้มบางส้มเนี่ยทำให้หน้าดูแก่ลงได้นะสำหรับสีผิวของสาลี่นะฉะนั้นเวลาเลือกส้มเนี่ยต้องเลือกส้มดีๆนะมันแบบต้องไปเลือกเองอะต้องไป swatch เองที่ช็อปนะคะสำหรับสีผิวสาลี่นะสาลี่ชอบทาสีชมพูออกแนวชมพูมากกว่าสีส้มนิดนึงแต่มีมีมี favorite สีส้มด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะคะก็อันนี้เป็นแท่งแรกนะคะ แมค Cosmo ตัวนี้บอกเนื้อก่อนเนื้อเป็นเนื้อ Amplify ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อของมันคือจะปิดปากคล้ำของเราได้ได้ค่อนข้างดีนะสาลี่ทาแล้วก็ไม่ต้องทาแบบ เอ่อคอนซีลเลอร์ก่อนหรือว่าไม่ต้องลง lip liner ก่อนมันก็สามารถปิดปากคล้ำของเราได้แล้วนะคะให้แวะไปดูตัวนี้ได้เลยนะ แมค Cosmo ตัวถัดมา ตัวนี้เนี่ย เอ่อจะบอกว่าชอบที่เนื้อชอบที่สีแต่ไม่ค่อยชอบราคาเท่าไหร่นะเพราะสาลี่รู้สึกว่าเออเนื้อดีสีดีแต่ว่าราคาแอบแพงเวอร์เกินไปนิดนึงแต่ว่าก็ชอบอะเพราะว่าเขาอาจจะบวกราคาค่า packaging นะเพราะเนื่องจากว่าเป็น Tom Ford ใช่ไหมล่ะมันก็ นะเป็น high-end เป็นแบบ ไฮโซโก้หรูไปแต่จริงๆแล้วสาลี่รู้สึกว่าเนื้อเขาค่อนข้างดีแต่ไม่ได้ดีเท่ากับราคาเนอะไหมคะแต่ที่เอามาทำในวิดีโอนี้ด้วยเพราะว่าก็ชอบจริงๆนั่นแหละนะชอบสีอ่ะเดี๋ยวมาดูสีก่อนสีเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะบอกเบอร์ก็คือเบอร์ศูนย์สอง Pink Adobe เดี๋ยวสวอชข้างๆ Cosmo ให้ดู อาจจะดูไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาทาลงบนปากของสลี่เนี่ย ไอ้ Pink Adobe ของ Tom Ford เนี่ย นูดยิ่งกว่า นูดยิ่งกว่านะ มันเหมาะสำหรับแบบการทาทาตาที่ step เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง วันไหนที่แบบสลี่อยากทำตาเข้มขึ้นมาอีกหน่อย ก็จะเลือกจะเลือกของ Tom Ford เนี่ยค่ะ Pink Adobe เดี๋ยวเราดูใกล้ๆกันว่า ในหลอดมันจะเป็นยังไงนะ เทียบเคียงกันในหลอดจะเป็นแบบนี้ สลี่ว่าเนื้อของ Tom Ford อะก็คล้ายๆกับเนื้อ ของ MAC ที่เป็นเนื้อ Amplify อะค่ะ เพียงแต่ว่าเขาจะแบบบางเบากว่า ปิดปากคล้ำได้พอกัน แล้วก็แต่ว่าเนื้อตัวนี้เบากว่า ตัวนี้จะรู้สึกได้เลยว่าเป็นเนื้อลิปสติกหนักขึ้นกว่านิดนึง แต่ว่าด้วยราคาที่มันแตกต่างกันมากอะ่ะ เออสลี่ไม่รู้ว่าสลี่จะซื้อ Tom Ford แท่งที่สองหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเจอสีที่ถูกใจจริงๆ ก็อาจจะกลั้นใจซื้อ เพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงจริงๆอะนะคะอ่ะทีนี้มาดูอันที่สี่ อันที่สี่นี่เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นสีชมพูที่ทุกครั้งที่สลี่ทาเนี่ย ก็จะมีคนถามหาตลอดเลยเป็นของ วาย เอส แอล หรือ Yves Saint Laurent นั่นเองนะคะ อันนี้เป็น Rouge Volupte นะคะ เป็นรุ่นแรก Original ของเขาเลย เดี๋ยวนี้มันจะมี Sheer Volupte อ่ามันจะมี Shine Volupte อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปดูที่เคาน์เตอร์ละกันว่าเพื่อนๆชอบเนื้อไหนมากกว่าสลี่ชอบเนื้อที่เป็นรุ่น Original มากกว่า เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างเข้มทาแล้วแบบว่าปิดปากคล้ำได้ รุ่น Sheer หรือรุ่น Candy เนี่ยทาไปแล้วมันก็เหมือนแบบเราต้องลงคอนซีลเลอร์ก่อน หรือไม่ก็ลง lip liner ก่อนเพื่อที่จะให้ได้สีอย่างที่อย่างที่ใน packaging เขาโชว์เอาไว้ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีไม่มีปัญหานะคะ แล้วจะบอกว่าความพิเศษของรุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่อยู่แค่ที่ packaging ที่มันดูสวยหรู มันไม่ใช่แค่นั้น แต่มันอยู่ที่เนื้อของลิปสติกด้วยอะค่ะ มันเป็นเนื้อลิปสติกที่สลี่ไม่เคย ไม่เคยคิดว่า เท่าที่ลองมานะ ไม่เคยคิดว่าบริษัทอื่นๆทำเนื้อลิปสติกแบบนี้ มันเป็นเนื้อที่นุ่มมากๆอะนุ่มที่สุดเลยอะ แล้วก็ สลี่มีลิปสติก high-end ในคอลเลกชันอยู่ก็ สองสาม ยี่ห้อใช่ไหมคะ ก็ไม่มียี่ห้อไหนที่มีเนื้อนุ่มขนาดนี้ แล้วก็ไหนจะที่ไปลองตามเคาน์เตอร์อีก แล้วไม่ได้ซื้อมันก็เยอะ ก็ยังไม่เจอเนื้อลิปสติกอันไหนที่เป็นเนื้อแบบนี้ คือมันแบบนุ่มจริงๆ แล้วก็มอยเจอไรเซอร์จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาปากแห้ง ทาลิปสติกอันไหนก็แห้งแห้งแห้งไปหมดนะ ลองดูลิปสติกยี่ห้อนี้ได้เลยนะคะ วาย เอส แอล รุ่น Rouge Volupte เนี่ยเขาก็เนื้อค่อนข้างดีจริงๆนะ นิ่มจริงๆ ถามถึงความติดทนนานเนี่ย เจ้าตัว Tom Ford อาจจะติดทนนานหน่อยนะในความรู้สึกของสาลี่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการกินของเราด้วยถ้าเกิดว่าเราทาลิปสติกแล้วเราไปกินของร้อนๆนะคะมันก็เนื้อลิปสติกมันละลายไปไวมากแต่ถ้าเกิดเรากินข้าวแบบ ไม่ร้อนมากหรือกินอะไรมันเย็นๆนิดนึงอ่ะมันก็คือจะยังคงอยู่คงทนมากกว่านั่นเองอะนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าวันไหนที่สาลี่เอ่อไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือไม่ไปกิน ขนมจีนเนี่ยมันก็อยู่ติดทนเหมือนกันนะคะไม่ใช่แบบว่ากินแล้วหายไปหมดเลยไม่ใช่อย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเรากินอะไรเรากินบ่อยแค่ไหนเท่านั้นเองเนื้อติดค่อนข้างทนบางคนจะมีปัญหาบอกว่าเออเนื้อมันไม่ค่อยทนเลยอาจจะเป็นเพราะว่ากิจวัตรประจำวันของเราด้วยสาลี่เนี่ยเมื่อก่อนก็คิดว่าลิปสติกตัวนี้เนี่ยมันติดไม่ค่อยทนแต่คือ มีอยู่วันหนึ่งก็คือทาไปแล้วแบบว่าเออไม่ได้ค่อยได้กินอะไรแล้วก็กินอะไรที่เย็นๆไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวผัดธรรมดาเนี่ยมันก็เอออยู่ติดทนเหมือนกันฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับกิจวัตรประจำวันของเราด้วยนะคะอ่ะลิปสติกตัวนี้ทาทุกครั้งมีคนถามทุกครั้งเลยว่าสีอะไรนะคะก็ ตอบเลยตรงนี้ว่าเป็น วาย เอส แอล เบอร์เก้านะคะให้ไปดูตอนนี้ วาย เอส แอล มีเคาน์เตอร์ที่เมืองไทยแล้วนะคะที่สาลี่รู้ก็มีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็ที่พารากอนรู้อยู่สองที่นะคะ ถัดมาเป็นตัวที่สี่เลยตัวที่สี่อ่ะมาโทนส้มกันบ้างนะคะอันนั้นเป็นโทนชมพูไปแล้วตัวที่สี่ก็เป็น แมค Vegas Volt นะคะตัวนี้นี่หลายคนรู้เพราะว่าช่วง summer summer หน้าร้อนอะไรเงี้ยสาลี่ชอบทาประมาณนี้นะคะเลือกส้มดีๆอันนี้มันเป็นส้มแบบ ส้มที่ไม่มีพื้นแดงอะค่ะสาลี่ว่าเพราะว่าถ้ายิ่งส้มพื้นแดงมันยิ่งทำให้หน้าดูมีอายุมากยิ่งขึ้นนะอันนี้เป็นส้มแบบนี้นะเป็นเนื้อเดี๋ยวบอกเนื้อก่อนเป็นเนื้อ Amplify เหมือนกันบอกแล้วว่าเนื้อ Amplify ของของ แม็ก เนี่ยดีสำหรับคนที่มีริมฝีปากคล้ำนะคะอันนี้เนี่ยสุดยอดทาทาทุกครั้งก็มีคนถามทุกครั้งเหมือนกันนะว่าสีอะไรก็บอกเลยว่าเป็น <laughs> แมค Vegas Volt ชอบจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรได้มากกว่านี้เพราะว่ามันเป็นสีส้มที่แบบทาแล้วหน้าดูสดใสหน้าไม่แก่ก็เลยชอบนะคะอันแหละสี่อันผ่านไปแล้วสี่อันเนี่ยขอบอกว่าเป็นสี่อันที่แบบอยู่ในใจของสาลี่เลยนะคือพอพูดถึงลิปสติกห้าแท่งหนึ่ง สอง สาม สี่ขึ้นมาเลยว่าเป็นลิปสติกแท่งไหนบ้างไม่ต้องคิดนานเลยแต่ว่าแท่งที่ห้าคิดนานมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะมันเป็นแท่งสุดท้ายแล้วมีอยู่ในคอลเลกชันเยอะคือแบบชั่งใจนานมากตัวไหนจะเข้าวินมาเป็นแท่งที่ห้านึกออกไหมคะเพราะว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเราตัดสินใจง่ายเลยว่าจะเป็นแท่งไหนง่ายมากเพราะว่าแบบมันชอบอยู่ในใจอยู่แล้วไงแท่งที่ห้านี่แบบ <coughs> อันนี้ก็รักอันนี้ก็รักจะเอาอันไหนดีคือนึกไม่ออกจริงๆนะเลือกเลือกมาแล้วเนี่ยเอาแท่งที่แบบว่า ทาแล้วมีคนชมดีกว่าทาแล้วแบบมีคนบอกว่าเอ้ยถามว่าอะไรเป็นยังไงนะจริงๆเราก็รักหลายแท่งใช่ไหมรักก็เท่ากันแต่เอาเลือกแท่งที่แบบทาแล้วรู้สึกว่าคนอื่นๆก็ชอบด้วยไม่ใช่ว่าเราชอบอย่างเดียวนะคะก็คือเป็นอันนี้นะคะเป็น Too Faced La Creme Lipstick ตัวนี้นะคะแท่งเขาก็ดูเป็นแพคเกจิ้งหรูหราเป็นไฮโซสีทองๆแบบนี้สลี่ชอบนะแพคเกจิ้งเขาเนี่ยนะคะแล้วเนื้อลิปสติกก็เป็นเนื้อค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสีที่สลี่เลือกมาวันนี้นะคะก็ คือสีนี้ที่เพื่อนๆชอบหลายๆคนชอบ Coral Fire นะคะ อ่าเป็นสีนี้ เวลาทาแล้วเนี่ยอยู่ที่ปากคนเราด้วยนะ ถ้าเกิดว่าทาแล้วปากตัวเองเป็นสีชมพูอยู่แล้วจะออกสีส้มอย่างที่สาลีเคยพูดไว้ ถ้าเกิดว่าปากเป็นสีคล้ำๆนะคะ ทาแล้วมันออกจะเป็นสีแบบว่าชมพูมากกว่าในหลอดนิดนึงนะ เดี๋ยวดูให้ในหลอด ในหลอดจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถามว่าต่างกับ Vegas Vote ไหม Vegas ต่างกันนะ เพราะว่าอันนี้ออกชมพูเยอะกว่า Vegas Vote เยอะเลยนะสนนราคาใกล้ๆเคียงกันนะคะ แล้วเนื้อลิปสติกก็ค่อนข้างมอยเจอไรเซอร์ได้อย่างดีนะ ทำให้ปากชุ่มชื้นแล้วก็ติดทนค่อนข้างทนนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าอยู่ที่ว่าเรากินอะไรระหว่างวันนะคะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการ swatch ลิปสติก ห้า แท่งนะคะ ที่สายคิดว่าเออเป็นแท่งที่โปรดที่สุดนะคะณตอนนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ ถ้าวันไหนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายไปยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังทีหลังแล้วกันนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่แอมมากๆเลยที่แท็กซารี่มาแล้วก็ได้มีโอกาสได้แชร์ลิปสติกห้าแท่งโปรดของซารี่วันนี้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ หวังว่าจะ enjoy กันชอบตัวไหนไปลองเล่นที่ช็อปก่อนนะคะ สีผิวไม่เหมือนกัน สีปากไม่เหมือนกัน มันอาจจะทำให้สีลิปสติกเนี่ยผิดเพี้ยนลงไปได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นห้าแท่งที่สาลี่ recommend แนะนำเนอะวันนี้ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย